แล้วลมจากประตูผับมันก็พัดขึ้นมาแล้วผมมันสยายอะเข้าใจ feel ปะคือนั่นแหละคือ damage ของคนโสด
อ๋อ
นี่แหละมันคือเสน่ห์
ใช่ เป็นคนที่อิ่มสุขค่ะอย่าเป็นคนที่อิ่มเศร้า
หนูกำลังนึกภาพตามพี่แล้วรู้ป่ะภาพอะไรที่มันผุดขึ้นมาภาพผักสดมันทับขึ้นมา หนูก็ข
คุมะอยู่ไหนนะ
Where is Kuma?
สวัสดีครับ
คุมะ สวัสดีครับไปนั่งเล่นด้วยกันไหมครับโทษทีครับไม่ได้ใส่ชุดใส่สูทมาโทษทีไม่เป็นไรใช่ไหม
พี่ ใช่ ผมก็ต้องใส่สูทเพราะว่าหนูเล่นงัดร้านกันเมื่อกี้
อ้าวเหรอคุมะว่างไหมอะครับหรือว่าคุยตรงนี้ก็ได้นะ
ใช่เมื่อกี้ก็ เมื่อกี้ก็เจอแก๊งพี่อยู่ได้ได้ครับ
อ๋อโอเคงั้นคุยกันตรงนั้นก็ได้ครับจะคุมะจะได้รีบไปทำธุระ
ได้ได้ได้ ได้ครับพี่
สวัสดีจ้า
ดีครับคุณป๊าป๊า
สวัสดีจ้า
คุมะโอเคไหมอะครับ
ฮะ
เป็นเรื่องอะไรหรือเปล่าแบบไม่สบายใจอะไรเงี้ย
ทำไมเหรอคะพี่
โอเคหรือเปล่า
ลุงบอกเหรอพี่มีไหนลุงไปบอกเหรอ
ก็ประมาณนั้นนะครับ
<laughs> ถ้าลุงบอกก็คงเรื่องที่หนูเลิกกับแฟนเลย
โอเคหรือเปล่าครับ
ดีขึ้นแน่วไปนอนร้องไห้มันดีขึ้นแล้ว
โอ้โหน่า
เอา
เอาไม่เสียใจ
ทำไมร้องไห้แบบ
สงสาร
มันก็ต้อง
นั้น
มันก็ต้องร้องไห้อ่ะ
มมีอะไรตรงไหนให้ช่วยไหมครับอยากปรึกษาอะไรไหมอะเผื่อจะพอช่วยได้แบบอยากระบายอยากปรึกษาอะไรไหม ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะครับ
เอาคุณครับพี่ก็แบบว่ามันก็ผูกพันนิดหน่อยนะ
นานเหรอครับคนเนี้ย
ไม่ไม่นานหรอกแต่มันก็ ก็ผูกพันนะแบบปกติเหมือนแบบว่าเราก็มีเขาไปไหนมาไหนด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยแค่แบบว่าอาจจะใจหายแล้วก็เหงาหน่อยๆอะไรเงี้ยพี่
ไม่เป็นไรนะก็ ยังดีไงที่เรายังมีเพื่อนเราก็ดึงตัวเองออกมาแล้วเราก็มองว่าอย่างน้อยมันก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่มันอาจจะมีความสุขก็ได้อะไรเงี้ยชีวิตเรามันก็ยังต้องเดินต่อบางทีมันก็อาจจะเศร้าบ้างบางทีมันก็อาจจะเหงาบ้างก็เป็นธรรมดาเราไม่ได้เกิดมาพร้อมกับใครสักคนหนึ่งซึ่งมันก็น่าจะเป็นเรื่องปกติที่บางครั้งมันก็วังเวงบ้างในการใช้ชีวิตในบางครั้งแต่หมายถึงว่า เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปแหละ มันเสียใจได้แค่แป๊บเดียวครับ ความสุขมันก็อยู่แป๊บเดียวเหมือนกัน ถ้ามันมีความสุขในระยะเวลานาน ความเศร้ามันก็จะอยู่ในระยะเวลานานพอๆกันล่ะครับ แต่บังเอิญว่าน้ำตามันก็หยดทีละหยดไง มันก็ไม่ได้ลงมาเป็นน้ำตกอะที่มันจะเช็ดไม่ยากขนาดนั้นอะ
พี่มีนายพูดดีมากเลย
จริงค่ะลูก
อันนี้เลิกกันเพราะเรื่องอะไรครับ เป็นเพราะเราไม่ดีหรือว่าทะเลาะหรือว่าอะไรครับเผื่อจะได้แบบพูดให้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องตรงนั้นได้อะไรเงี้ยบางบางทีมันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะอาจจะมองว่ามิไนท์มายุ่งเรื่องของคุมะก็ได้นะแต่ว่ามิไนท์อยากให้คุมะดีขึ้นอ่ะ
ไม่ไม่พี่ มันเป็นเรื่องเหมือนแบบว่าเวลาด้วยแหละเวลาที่มันไม่ตรงกันอะมันแบบว่าเขาว่างเวลานี้แต่เราว่างเวลานี้มันไม่ตรงกัน ก็เลิกกันจบดีค่ะพี่ก็คือคุยกันแล้วก็เออมันมันคงไปด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะแบบเวลามันไม่ตรงแล้วล่ะหลายๆอย่างมันไม่ตรงก็เลยโอเคจบประมาณนั้น ไม่ได้แบบว่าทะเลาะหรืออะไรกันเลยแต่แค่แบบว่าเราคุยกันแล้วก็โอเคมันไม่น่ามันมองไม่เห็นอนาคตอะพี่
ครับ ครับเข้าใจถ้าเรื่องจบกันด้วยดีแล้วก็เรื่องเวลาก็เราก็ถือซะว่าไม่มีใครเข้าใจตัวเราเท่าตัวเราเองหรอกเรื่องเวลา เราจัดการเวลาของเราได้แล้วก็จัดการเวลาเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ได้แต่ในจุดจุดหนึ่งที่มันไม่สามารถที่จะจูนเรื่องเวลาเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เราก็เข้าใจในจุดนั้น แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำหน้าที่ตรงนั้นได้ไม่ดีพอหรือเขาจะทำหน้าที่ตรงนั้นได้ไม่ดีพอมันอยู่ที่ว่าเราจะปรับกันยังไงเอาจริงๆเรื่องพวกนี้มินนะมองว่าถ้าเรารักกันจริงๆแบบหมายถึงว่าถ้าเราใจพวกเราหนักแน่นด้วยกันจริงๆอะไรเงี้ยเราก็คงจะพยายามมากพอที่จะจับมือกันอะแต่ถ้ามันไม่ได้มีความพยายามมากพอที่จะจับมือกันหรือไม่ได้มีความพยายามที่จะปรับเข้าหากันมากอะเราก็ต้องเข้าใจในเรื่องของความสัมพันธ์ กินของอร่อยทุกวันมันก็มันก็อาจจะเบื่อก็ได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติครับเรื่องของเวลาเราไม่สามารถที่จะไปกำหนดมันได้อย่าโทษตัวเองแค่นั้นก็พอ
เอาพี่ใช่หนูก็
มันดีแล้วนะ
อันนี้
มันดีแล้วที่ครูม้าเป็นคนที่รู้หน้าที่ตัวเอง มันทำให้กระทบเวลาของความสัมพันธ์ก็ใช่ แต่เราลองกลับมามองข้อดีของตัวเราสิว่าเราปรับเวลาหรือเราพยายาม manage เวลาทั้งหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ทั้งคนรักอะเราเรามันก็เก่งแล้วนะอะไรเงี้ยที่เราพยายามทำเพื่อใครสักคนด้วยแล้วก็ทำหน้าที่ของเราไปด้วยในเวลาเดียวกันเรามองถึงความเก่งของเราดีกว่าเราอย่าไปมองได้ด้อยค่าตัวเอง เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้เพราะเราบังคับให้ใครอยู่กับเราในชีวิตเราแบบตลอดไปไม่ได้
แค่แค่แบบว่าตอนที่พี่บอกพยายามอ่ะหนูก็เคยคิดแบบนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยจนเขาก็แบบว่าเหมือนยังไงดีอ่ะมันก็มีคำที่บอกว่าความรักมันไม่ต้องพยายามใช่ไหมพี่พอเราพยายามมากๆเราเหนื่อยพอเราหยุดพยายามปุ๊บบางทีมันก็พังทุกอย่างมันก็พังลงมาหมดเลยอะไรเงี้ย
พี่ไนท์มองว่าทุกความสัมพันธ์มันพยายามหมดแล้วครับแต่ในช่วงเวลาแรกรักอะอารมณ์ความรู้สึกมันพาไปมากกว่ามันเลยไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต้องพยายามอะไรเยอะมันแค่ความรู้สึกของเราในตอนนั้นที่เหมือนเราอยากกินข้าวอะเราก็พยายามขับรถออกไปกินข้าวถูกปะเหมือนเราพยายามออกไปอยากเราอยากดูหนังเรื่องเนี้ยเราก็พยายามขับรถออกไปดูหนังเรื่องเนี้ยมันเป็นเพราะอารมณ์เป็นเพราะสถานการณ์ในตอนนั้นที่มันทำให้เราอยากทำแต่พอถึงเวลากลับกัน
จะไหน
ถึงสถานการณ์หนึ่งเราแม่งไม่อยากดูหนังเรื่องนั้นแล้วอะเราก็ไม่อยากไปความรักมันก็คล้ายๆกันมันอาจจะเจ็บปวดนิดนึงกับสิ่งที่นายพูดแต่พอมองย้อนในเรื่องของความเป็นจริง มันก็คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้น
ก็จริงอ่ะพี่
ความรักที่ มิดไนท์ได้เรียนรู้มาเองอันนี้จากประสบการณ์ตัวเองไม่มีใครทุ่มเทให้เราได้ไม่มีใครดูแลเราได้เท่ากับตัวเราดูแลตัวเองไม่มีใครรักเราได้เท่ากับรักตัวเราเองไม่มีเลยมีแค่พ่อแม่อันนั้นคือก็ไม่เกี่ยวคือเขาก็จะอยู่ในอิริยาบถของครอบครัวอันนั้นซึ่งเรามีสายเลือดจากเขาอ่ะเขาก็จะดูแลเราในหน้าที่ของเขาอยู่แล้วอันนั้นมันก็ไม่ได้ว่าเป็นหน้าที่หรือเป็นอะไรหรอกแต่คือมันก็จะเป็นอิริยาบถที่มันจำเป็นจะต้องติดตัวเรามาอยู่แล้วอันนั้นซึ่งมันไม่เขาดีกว่าอะไรเงี้ย
เข้าใจค่ะพี่
ก็รักตัวเองให้เยอะๆค่ะดูแลตัวเองให้มากๆไปทำผมดูแลตัวเองทำสปาดีด้วยซ้ำมันไม่ต้องมีใครคนคนหนึ่งที่เราจะต้องมานั่งพะวงว่าเราออกไปไหนแล้วเราต้องบอกเขาไม่จำเป็นจะต้องมานั่งพะวงว่าเราจะทำอะไรแล้วเราต้องบอกเขากินอะไรแล้วต้องบอกเขาจะนอนเมื่อไหร่ก็ต้องบอกเขาตื่นตอนไหนก็ต้องบอกมันดีด้วยซ้ำที่เราไม่จำเป็นต้องรายงานใครอยู่ไปก่อนอยู่ให้ตัวเองเข้มแข็งด้วยพลังของตัวเราเอง energy ของตัวเราเองการมีแฟนอ่ะมันก็จะมีจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราปรับเพื่อคนคนนี้ได้ไหมเราปรับเพื่อคนคนนี้ได้หรือเปล่ามันต้องมีอยู่แล้วแหละมินไนมองว่าร้อยทั้งร้อยยังไงก็ต้องปรับจูนเข้าหากันในบางเรื่องแต่มันดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเราอยู่คนเดียวแล้วเราไม่ต้องปรับเข้าหาอะไรกับใครเลยในตอนเนี้ยคือถึงเวลานึงก็จะมีคนที่เขาเข้ามาเพราะว่าเราเป็นแบบเนี้ยเราเวลานี้เรานอนเวลานี้เราตื่นเวลานี้เราทำงานเวลานี้แล้วมันก็จะค่อยๆเป็นไปตามธรรมชาติของมันเองถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเขาโอเคที่จะยอมรับการใช้ชีวิตของเรามันยังมีคนอีกเยอะครูม้าเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ฉลาดมีความสามารถเป็นของตัวเองแต่ใดที่เรายังมีความสามารถไม่ต้องถามหาไม่ต้องถามหาเรื่องความรักเลยครับว่ามันจะหาไม่เจออย่าให้ใครมาเลือกเราเราต้องเป็นคนเลือกเขาความรักมันก็เหมือนเกมแหละครับถ้าเราหยุดเล่นเราก็ไม่ต้องแคร์ว่ามันจะแพ้หรือชนะ
อันนี้ยังเฉียบ
ประมาณนั้นครับจากที่มินไนท์ประสบแบบประสบการณ์ที่ตัวเองเจอมาก็เราก็แค่หยุดเล่นคือถอยออกมาเลยเราไม่ต้องสนว่าเขาจะมองว่าเราแพ้หรือเราจะชนะหรือใครจะมองยังไงก็ช่างก็เกมนี้เราเป็นคนหยุดเอง
โคตรตรงอ่ะพี่แบบแล้วแบบ freedom เลยอ่ะสองสามวันมานี้คืออยากทำอะไรทำไปหมดเลยอ่ะ
ใช่เราเราอยากทำอะไรเราทำไปเลยครับอิสระที่เราไม่ได้จากตอนมีแฟนโอเคตอนมีแฟนมันอาจจะอบอุ่นนะอยู่ด้วยกันอบอุ่นแต่บางทีอ่ะการที่เราทำตามใจตัวเองมากไปอ่ะเราก็ต้องไปนั่งทะเลาะกับเขาอีกนะแต่พอไม่มีเขาอ่ะดูดิไม่ต้องทะเลาะกับใครเลยอยู่ของเราก็ได้อ่ะเราจะอยู่กับเพื่อนยันเช้าจะฟาร์มยันถึงบ่ายไปนอนอีกทีตอนเย็นตื่นมาอีกทีตอนดึกก็ไม่มีใครว่าอะไรก็เราเป็นแบบเนี้ยสบายดีนะครับจริงๆ การเป็นโสดมันก็สบายจริงๆนะ
คือพี่พูดมาเหมือนแบบเหมือนพี่อยู่บนหัวหนูอะจริง
เราก็น่าจะพอจะเข้าใจความรู้สึกที่คุมะกำลังมีแหละแผลใหม่อ่ะมันแสบอยู่แล้วครับเอาอะไรมาราดนิดหน่อยมันก็เจ็บอะแต่ว่าคนเรามันก็เป็นแผลได้แค่ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะนะมันก็ดีขึ้นถ้าแผลมันไม่ใหญ่ก็รักษาไม่นานหรอกครับเดี๋ยวก็หาย
อาจจะไม่ใหญ่ครับแต่แบบว่าตัวเป็นคนที่เหมือนเวลารักแล้วก็แบบเป็นคนที่เต็มที่อ่ะทุ่มทุกอย่างโดนลุงด่าประจำอะครับ
จริงๆมินไนท์พอจะมองออกอยู่นะว่าคุมะเป็นคนทุ่มเทกับความรักมากเลยคือทุ่มเทแบบทุ่มเทกับเขาจนไม่ได้คิดเผื่อใจว่าเขาจะไปเมื่อไหร่เขาจะมาตอนไหนเขาจะเขาจะยังไงเขาจะจากเราไปไหมอ่ะคือทุ่มเทให้เขาเหมือนเขาจะอยู่กับเราไปตลอดไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแต่ถ้ากลับกันเหมือนมิดไนท์ เจ็บปวดมาเยอะมั้ง ก็จะเป็นคนที่เหมือนเจ็บแล้วก็จำอะไรเงี้ยแล้วพอมาเจอความรักอีกครั้ง เราก็จะเผื่อใจแล้วว่าเขาไม่สามารถอยู่กับเราได้ตลอดอยู่แล้วอะอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ดูแลตัวเองซะส่วนใหญ่มันต้องประมาณนั้นนะคะก็อย่างที่มินไนบอกแหละมันไม่มีใครรักเราเท่ากับตัวเรารักตัวเราเอง แต่ครูมาเป็นแบบนั้นนะแบบที่มินไนมองแบบไม่ได้ไม่ได้แบบละลาบละล้วงที่จะไปไปไปคิดอย่างนั้นนะคะแต่จากอิริยาบถหลายๆอย่างครูมาเป็นคนอ่อนโยนเอางี้ดีกว่าครูมาเป็นคนอ่อนโยนมีความอ่อนโยนในใจแบบค่อนข้างที่จะสูงคือหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ความอ่อนโยนกับความ dark อะคูมะมีความอ่อนโยนแบบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในในนั้นเลยอะไรเงี้ยคือมินไนมองที่ที่จากที่จากแบบสังเกตเกี่ยวกับเรื่องการพูดอะไรเงี้ยพฤติกรรมนิสัยอะไรเงี้ยแต่ถามว่ารู้ลึกไหมก็ไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นแต่คนแบบเนี้ยคือถ้าเป็นลักษณะคูมะอย่างเงี้ยก็จะถ้าเจ็บก็คือเจ็บเจ็บอะเจ็บนะอะไรอย่างเงี้ยเจ็บเลยมีนายพูดผิดไหมถ้าผิดบอกได้นะคะ
ไม่ผิดเลยพี่พี่พูดเหมือนแม่เลย แม่แบบแม่โอซีอะ
<laughs>
แม่ก็แบบก็คือเอาจริงหนูก็
หนูเป็นแม่เขาอีกแล้ว
ก็ ก็ผ่านมาเยอะอะพี่แต่สุดท้ายแล้วเราก็พอเรามีรักใช่ไหมเราก็ทุ่มให้กับรักทุกครั้งอะเหมือนเราก็เต็มที่กับทุกๆครั้งอะแม่หนูก็จะชอบชอบพูดเหมือนพี่อะแบบก็เผื่อใจไว้บ้างไว้อะไรอย่างเงี้ยพี่พูดเหมือนแม่หนูเลยอะ
มันก็จริงอะค่ะแบบผู้ใหญ่อะเขาก็ผ่านมาเยอะแหละอะไรเงี้ยแต่มีนั้นก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองผ่านมาเยอะขนาดนั้นแต่ว่าเจ็บหนึ่งครั้งสองครั้งเราก็ควรจะจำได้แล้วว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยรูปแบบของความรักเคยมีนะคนที่ทำให้หลงจริงๆหลงมากๆหลงแบบหลงลืมหูลืมตาไม่ขึ้นพอถึงเวลาปุ๊บเขาจากไปอะเราไม่ได้เสียใจนะที่เราไม่สามารถที่จะอยู่ข้างเขาได้แต่เรามานั่งเสียใจว่าเหมือนทำไมเราถึงต้องมานั่งมองตัวเองว่า เราทำอะไรพลาดไปทำไมเราทำอะไรผิดไปจริงๆแล้วเราไม่ได้ทำอะไรผิดไปเลยเราแค่เป็นตัวของตัวเราเนี่ยแหละแต่บางครั้งมันแค่เข้ากับคนอื่นไม่ได้ นั่นแหละครับแต่มันก็ผ่านไปนะไม่ต้องคิดมากหรอกปล่อยใจ อยากทำอะไรทำเลยครับช่วงเนี้ยอยากน่ารักใส่ใครก็ทำไปเลยครับไม่ต้องสนใจอยากจะเป็นตัวของตัวเองแต่งตัวแบบไหนซื้อเสื้อผ้าออกไปช้อปปิ้งอยู่กับเพื่อนเล่นกับเพื่อนออกไปนั่งกินข้าวกับเพื่อนไปใช้เวลาอยู่กับเพื่อนบ้างให้เวลากับเพื่อนกับครอบครัวคนรอบๆตัวก็มีอะไรก็คุยกับมินายได้ครับคุยกับมินายได้เรื่องเนี้ยถามว่าให้คำปรึกษาความรักเก่งมันก็ไม่เก่งนะ
สิ่งที่พี่พูดมันแบบมันดีทุกอย่างเลยอะมันแบบมันดีแล้วมันก็ก็ตรงหมดเลยอะพี่
ก็อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับแต่ว่าอยากให้เห็นในโลกของความเป็นจริงแบบบางทีเรามินายก็เคยเป็นเหมือนเราจมน้ำอ่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะขึ้นทางไหนคือเราเหมือนตะเกียกตะกายอยู่กับน้ำวนกับน้ำอยู่แบบนั้นไปเราก็ไม่เข้าใจว่าการที่เราจะต้องอ้าปากหายใจหรือขึ้นมาจากน้ำเราจะขึ้นมายังไงเราก็แค่ทำได้แค่ทุรนทุรายเราอยู่กับมันตรงนั้นแต่พอถึงเวลามันมีคนคนนึงยื่นมือเข้ามาแล้วบอกว่าเอ้ย ก็หยิบห่วงยางสิห่วงยางมันก็อยู่ตรงนั้นแล้วเราทำไมต้องไหว้วะอะไรเงี้ยก็มันก็จะรู้สึกดีกว่าวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ละครับ
วันที่สามแล้วพี่
วันที่สาม
ใช่
จะเจ็บหน่อยนะคะประมาณประมาณอาทิตย์หนึ่งอะเหมือนช่วงผ่าตัดแผลใหม่ๆอะ
เอ้ย
แผลสดแผลเปื่อย แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก พองเป็นหนอง
ใช้เยนเทรกประกอบด้วยตัวยาเยนต้าไมซินซัลเฟตเยนเทรกเจ้าของเดียวกับ
เมื่อวานทำอะไรไปบ้างแล้วครับวันแรกทำอะไรไปบ้างแล้วครับ
หนูเหรอวันแรกหนูก็
จมเลย
นอนอย่างเดียวเลยพี่ใช่
ร้องไห้เลยนอนก็แทบไม่หลับจะข่มตานอนทีก็ร้องไห้
ใช่
วันที่สองแล้วครับ
วันที่สองหนูเลยหาอะไรเล่นเลย
หาอะไรทำ
ไม่แบบ ใช่ไม่ไม่แบบคิด
ไม่โฟกัส
ไม่โฟกัสใช่
อ่าฮะ วันที่สามแล้วครับวันนี้
วันนี้เลยวันนี้
ก็อยู่กับเพื่อน
ใช่ก็เข้าเมืองมาอยู่กับแก๊ง
ดีนะครับวันที่สี่ก็ไปนอนดูหนังครับ
ลุงน่าจะหยุมหัวหนูเข้าเมืองพี่ดูทรงแล้ว
อ๋อโอเค โอเคงั้นก็นอนไม่ได้งั้นก็เข้ามาอยู่กับแก๊งครับ
<laughs> หนูน่าเข้าเมืองใช่ทุกวัน
แต่แก๊งช่วยได้เยอะนะเอาจริงๆถ้าถ้าเกิดว่าด้วยความอ่อนโยนของครูม้าแล้วพอทีนี้ปุ๊บครูม้าก็จะมีเพื่อนมีเพื่อนมีพี่มีคนอยู่ด้วยมีคนเป็นห่วงอะไรเงี้ยก็มีคนคอยช่วยแบบปลอบประโลมเราอะเนาะเราก็รู้สึกว่ามันก็อบอุ่นขึ้นในใจมันก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นดีขึ้นอะไรเงี้ยวินัยมองว่าแป๊บเดียวก็หายไม่ไม่นานหรอกครับ
ก็เนี่ยอยู่กับเพื่อนๆเนี่ยแหละค่ะพี่ก็น่าจะคือแหละเหมือนเราไม่ต้องแบบโฟกัสตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
หาอะไรทำไปเรื่อยครับ ดูรองเท้าที่ชอบ ดูเสื้อผ้าที่ชอบ นั่งดูอะไรที่ชอบอะไรเงี้ยเล่นอะไรที่มันเพลินๆทำอะไรที่มันเพลินๆไปแบบไม่ต้องคิดอะไร ช่วงนั้นมันมีช่วงหนึ่งที่ ไม่ไหนว่างๆมั้งช่วงนั้นอกหักใหม่ๆอะไรเงี้ยตอนแบบเด็กๆอะไรเงี้ยก็นั่งอ่านนิยายหานิยายมานั่งอ่านนั่งอ่านนิยายเหมือนเราไม่ต้องไปโฟกัสอะไรเงี้ยถ้าเศร้าก็เศร้าเพราะละนางเอกกับพระเอกอะแต่บางทีมันก็จะมีสะกิดใจแบบเหมือนความรักที่มันเพิ่งผ่านไปอะไรเงี้ยก็จะมีสะกิดใจบ้างแต่ว่ามันก็เหมือนเราไม่ได้โฟกัสขนาดนั้นไม่ได้โฟกัสร้อยเปอร์เซ็นต์อะว่าว่ามันจะต้องเป็นเรื่องของเราและเขาอะไรเงี้ย ช่วยได้เยอะนะคะ
จริงอันนี้หนูเห็นด้วยแบบว่าหาอะไรทำอย่างอื่นเลยที่มันแบบโฟกัสอย่างอื่นอะพอเมื่อวานหนูนั่งแบบหาอะไรทำหนูก็ก็ก็รู้สึกดีขึ้นเยอะเหมือนกันพี่
แต่นอนไม่ค่อยหลับใช่ไหมสามวันเนี้ย
หนูน็อกรอบเอาเลยอะ
อ่าโอเครู้เรื่องถ้างั้นน็อกรอบก็ตามนั้นเลยครับถ้าน็อกรอบได้ก็สวย
แบบลากจนมันแบบไม่ไหวแล้วก็ให้หลับไปเลย
ดูแลตัวเองอะครับช่วงนี้ก็เริ่มบำรุงตัวเองก็ได้ไม่ต้องนอนดึกขนาดนั้นก็ได้เต็มที่ก็หาอะไรที่แบบเหมือนเป็นเหมือนแบบพวกนมร้อนอะไรอย่างเงี้ยกินนมอุ่นๆแล้วก็นอนถึงเวลาตั้งปลุกมาร์กหน้านอนอะไรเงี้ยตื่นมาอาจจะตื่นเช้าหน่อยก็หาอะไรทำออกกำลังกายไหมหรือทำอะไรถ้าตื่นเช้าแล้วมีกิจกรรมทำอะไรเงี้ยก็ดีเหมือนกัน บางทีน็อกไปเลยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับร่างกาย ห่วงสวยไว้ก่อนครับ เดี๋ยวคนใหม่ก็เข้ามา
ชอบอะ
เอ้าเราก็ต้องดูแลตัวเองไว้ก่อนถูกไหมคะมีแต่คนอยากกินผักสดเท่านั้นแหละไม่มีใครอยากกินผักเน่าอ่ะถูกปะงั้นก็ดูแลตัวเองให้สดใหม่ไว้ตลอดครับหอมกรุ่นจากเตาเลยล่ะ
แปลกๆอะพี่
<laughs>
แม่แล้วถ้าเราเป็นผักที่สดอ่ะเราจะเป็นผักที่อร่อย
ใช่ครับถูกครับป๋าป้ามีอะไรอยากแนะนำครูม้าไหมอะครับตอนนี้อยากคุยกับครูม้าให้ได้เยอะ
น่าจะหมดที่หนูแล้วมั้งลูก
ๆอ้าวจบที่เราไม่มีต่อแล้ว
อืมก็น่าจะแบบก็อย่างที่หนูบอกกันแหละโฟกัสความสุขของตัวเองในช่วงที่เราได้มีเวลาอยู่กับตัวเองเยอะๆคิดตัวกับตัวเองเยอะๆอยู่กับตัวเองหาอะไรทำที่มันฮิวจงฮิวใจอะไรก็ว่าไปเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยความรักอ่ะพอถึงเวลามันก็จะมีมาเองไม่ต้องไปเร่งไปรีบฮิวตัวเองมีความสุขกับตัวเองแล้วเวลาเรามีความสุขอ่ะกระแสแห่งความสุขมันจะแผ่ออกไป
ใช่ดราเมจมันจะแรงมาก
ใช่
จริง
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ใช่เหมือนที่ ใช่เหมือนเหมือนที่ปากับมอนอแบบอยู่กับคุมะช่วงแรกๆอ่ะรู้สึกถึงความสุขแล้วแบบอยากอยู่ด้วยอยู่แล้วมีความสุขจังอะไรอย่างเงี้ย
จริง คุมารนึกถึงภาพนะผู้หญิงคนหนึ่งที่เพิ่งอกหักมาเป็นผู้หญิงที่ใส่รองเท้าส้นสูงอะแทบจะไม่เป็นเลยคือแทบจะไม่เคยใส่รองเท้าส้นสูงเลยด้วยซ้ำแล้วก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจเลยด้วยซ้ำนะแล้ววันนั้นผู้หญิงคนนั้นแต่งเสื้อผ้าชุดดำเป็นเกาะอกใส่รองเท้าส้นสูงทาปากสีแดงเดินเปิดประตูผับเข้าไปคือพร้อมแล้วเป็นคนสวยอะแล้วลมจากประตูผับมันก็พัดขึ้นมาแล้วผมมันสยายอะเข้าใจ feel ปะ คือนั่นแหละคือ damage ของคนโสด
อ๋อ
นี่แหละมันคือเสน่ห์
ใช่เป็นคนที่อิ่มสุขค่ะอย่าเป็นคนที่อิ่มเศร้า
หนูกำลังนึกภาพตามพี่แล้วรู้ป่ะภาพอะไรที่มันผุดขึ้นมาภาพผักสดมันทับขึ้นมา หนูก็ขำ
<laughs> คิดดูนะครูหมา ภาพมันอยู่ในหัวมันก็มีแค่ไม่กี่ภาพหรอกก็จะมีผักสดกับผักเน่าอะแหละก็เลือกเอาที่แผงอะ
อืม
ถ้าผักมันสดอะเราก็ไม่มีปัญญาที่จะไปด่าป้าแล้วถูกปะแต่ถ้าผักมันเน่าเราก็ด่าป้าไง complain ไง
เอาผักเน่าไปฟาดหน้าป้าสักทีสองที ดังบอบอบอ
ว่าไงครับลูก
แม่ แม่ดูไหนน่ะ
อยู่กับพี่คูม้ามาเล่นกับพี่คูม้าไหม
กำลังนึกภาพตามแล้วก็ขำ
อืมแม่เตรียมดูให้หน่อยได้ไหม
ได้มาดิ
นั่นแหละครูม้า
นี่
อันผู้ชายมีมากกว่าฝูงลิงนะ
<laughs> ดีนะไม่ใช่อย่างอื่น
อืมจะจีบทิ้งจีบขว้างก็ยังไหว
ก็เออยังดี
แต่ไม่ได้บอกให้เป็นเพย์บอยเพย์เกิร์ลอะไรนะครับเอาจริงๆอ่ะแต่คือแบบว่ารักตัวเองแหละรักตัวเองอ่ะดีสุดแล้ว
ใช่ ถูก
ทำไปเลยอย่าไปสนใจใครมากครับกับความรู้สึกของผู้ชายแบบบางคนเขาเข้ามาเราก็ไม่รู้เขาหวังอะไรจากเราบางคนเขาเข้ามารักก็ดีเขาเข้ามาเข้าใจเราก็ดีมันจะมีแค่สองประเภทเท่านั้นนะครับเข้ามาเล่นๆกับเข้ามาแบบจริงจังบางคนจริงจังแบบจริงจังแบบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เป็นหมื่นอย่างเงี้ย
อืม
บางคนให้เป็นล้านอะไรเงี้ย ก็มี มันอยู่ที่คนด้วยมีแค่สองอย่างอะครับแต่เลือกดีๆเลือกดีๆอย่าเอาความหลงเป็นเป็นตัวกำหนดแต่ถ้าเราชอบก็ใส่เต็มไปเลยฮะพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่
จริง นั่นแหละครูม้า
อย่างมีข้อยกเว้น
อืม
<laughs> มันก็ต้องมีข้อยกเว้นไว้อ่ะถ้าเราชอบเราก็ใส่เต็มไปเลยอย่าไปสนอย่าไปสนใจแค่เราไม่ไปยุ่งกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วแค่นั้นก็พออะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ไม่ดีกับตัวเราด้วยอะไรเงี้ยเราก็แค่คุยกับคนที่เราชอบแล้วเขาโอ้โสดเหมือนกันอะไรเงี้ยโอเค
เออเราชอบอะนะ จริงครับพี่
เราพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่เงี้ยแต่มันจะเจ็บหรือมันจะยังไงก็ค่อยว่ากันใหม่ ไม่เป็นไรว่ากันดีๆอย่างเงี้ยเอาตรงนี้ก่อน <laughs>
จริงพี่ก็เลยชอบอ่ะเนาะก็ไปก่อนพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
ใช่เธอชอบเราไหมเราชอบเธอเธอชอบเราไหมอะไรเงี้ยเธอก็ชอบเราเราก็ชอบเธออย่างเงี้ยโอเค จอยกันวันนี้ก่อน
เออเจอกันวันนี้พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
เออใช่ ใช่จริงๆไม่ต้องซับซ้อนเลยผู้ม้าเคยมีประสบการณ์นะครับเรื่องเนี้ยแบบเนี้ยมียัง
ก็เคยแบบเออมีคนแบบคุยคุยก็สนุกดีแต่ก็ไม่ได้แบบมากไปกว่านั้นก็อ่ะเหมือนแบบที่พี่บอกแหละ
อ่า
วันนี้พรุ่งนี้หายต่างคนต่างอยู่
อ่า ใช่ วันนี้ชอบไงคืนนี้ชอบนะพรุ่งนี้ไม่ชอบละอย่างเงี้ย
เออ
เยอะจะตายอะไรเงี้ย
ใช
จริง่มันอยู่ที่จังหวะชีวิต
ใช่ครับแต่สำหรับตัวมินายเองอ่ะมินายก็มองว่าถ้าเราจะเล่นๆขำๆกับใครไปก่อนก็เป็นสิทธิ์ของเราแต่ถ้าเราในช่วงเวลาที่เราโสดแล้วเรามานั่งโฟกัสกับงานมานั่งโฟกัสกับความเป็นตัวเราเองอ่ะเรามานั่งโฟกัสพัฒนาตัวเองพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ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 สวยขึ้นเรื่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆงานพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอ่ะสักวันหนึ่งอ่ะเขาก็อยากจะครอบครองเรานะเขาอยากครอบครองเราจริง ผู้ชายอะเป็นอย่างเงี้ยชอบวิ่งไล่ตามบางคนอะ บางคนอือหือต้องต้องต้องใช้คำว่าบางคนนะ
ใช่บางคนใช่ค่ะลูก
บางคนเขาจะมองเห็นคุณค่าผู้หญิงในจุดนี้เหมือนกัน
yeah ถูกต้อง
แต่ถ้าเราเก่งแล้วดีแล้วเขาไม่ได้เห็นคุณค่าเราก็ไม่เป็นไรอะค่ะเราก็ไม่จำเป็นจะต้องให้ค่าผู้ชายที่เขาไม่ได้เห็นค่าสำคัญอะไรกับเพชรอะ
ใช่ ช่วงเวลานี้คุมาก็แบบอยู่กับตัวเองนะรัก
สวยสะบัดเลย
ใช
สวยสะบัดเลย
่ ใช
เงี้ย่ มากับเพื่อนเดินมาสะบัดเลยอย่างเงี้ย
เออสะบัดไปเลยสะบัด
หลั่นล้า
ใช
บ๊อบเอ
เลย
่
ออยู่กับตัวเองคิดเยอะๆนะรักตัวเองให้มาก
หรือจะอยู่กับหนูก็ได้
ๆเออ อย่าเลยอย่าเลยอยู่กับเพื่อนในแก๊งดีกว่านะ
หรือว่างั้นแหละ
ทำไมน่ะ
ใช่พอถึงจุดแล้วอ่ะถ้าครูมะจะได้เลือกอ่ะก็ขอให้เลือกสิ่งที่ดี
อ้าว
ใช
ให้กับตัว่เองเพราะว่าเราทุกคนล้วนแล้วแต่มีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะ
เจนเลือกหนู
บอกเขาไป I told the dear gods can I get the boy hot and rich forever
Yeah
บอยว่าอะไรอะปู่
รวยอ่ะ
รวยหนุ่มฮอตและหนุ่มรวย
rich rich and handsome you know
ฟังไม่รู้เรื่อง
เออเดี๋ยวจะกลับไปส่งไปเรียนใหม่
ก็ถ้าถึงเวลาเลือกทั้งทีเนี่ยก็ถือว่าเราได้เลือกแล้วไงคะก็คือเราเลือกเราใช้ชีวิตเราก่อนแล้วก็พอถึงเวลาหนึ่งถ้าเราจำเป็นจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่เราจะเลือกใช้ชีวิตกับเขาอะมีนายมองว่าครูมาน่าจะมี energy พร้อมที่จะรักใครสักคนหนึ่งดูแลใครสักคนหนึ่งแล้วก็ในอยู่ในช่วงเวลาที่เราได้ดูแลตัวเองด้วยอืม
จริง แล้วก็อีกอย่างนะคุณม้าสมมุติว่าถ้าคุณม้าจะได้มีรักครั้งต่อไปป้าอยากจะให้มาคุณม้าเนี่ยเป็นตัวเองนะให้เขารักในที่เราเป็นเรานะคุณม้าไม่ต้องไปฝืน
ใช่อย่าพยายาม
ถ้าฝืนจะไม่มีความสุขใช่เป็นตัวเราเป็นตัวเองใครจะรับได้รับไม่ได้ก็เรื่องของเขาถ้าเรามีความสุขที่เป็นตัวเองก็เป็นคุณม้า
บางเรื่องมันอาจจะต้องปรับกันนิดนึงครับแต่ว่าถ้ามันปรับแล้วมันไม่สูญเสียความเป็นตัวเองจนมากเกินไปก็ทำ
ใช่ค่ะเพราะ
แต่ถ้ามันปรับแล้วเป็นแบบสูญเสียความเป็นตัวเองเกินไปอ่ะ
อืม
มีอยู่สองทางก็คือยินยอมที่จะปรับกับพร้อมที่จะไป
อือหือแต่ละคำใช่
จริงพี่
เพราะความรักมันต้องมีตรงกลางนะคะเป็นกำลังใจค่ะคุณม้า
ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้ค่ะสวัสดให้สวยเลิศไปเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เป็นกำจังไรเอ้ยกำลังใจค่ะ
<laughs> ความแนะนำที่หนูให้มันก็น่าจะเป็นอยู่นะคะความกังจังลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณยังไงใจ
เก่งมากเก่งที่สุด
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เก่งไม่ไหว
เออแบบปาค่ะขอบคุณพี่มีนายด้วยค่ะ
ยินดีด้วยครับที่อ่านนิยายเรื่องเมื่อกี้จบไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ไปอ่านเล่มใหม่
ใช่
อะไรใหม่อ่ะ
เตรียมตัวพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ไปอ่านเล่มใหม่ดีกว่าครับ เข้าใจไหมวุ่นวาย
เข้าใจอะไรนะ
อะไรใหม่ด้วย
มามานะหนูกอดด้วยนะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้
อะไร
ครับ
เรื่องอะไรอยากกอดเฉยๆ
เอออะไรไม่รู้แหละมัวบ้านงานอีกแล้ว
<laughs> อะไรก็ไม่รู้มาก็มาทีหลังไม่รู้เขาคุยเรื่องอะไรกัน
เหมือนมามั่วโต๊ะจีนอ่ะ
ไม่เป็น นะเดี๋ยวหนูพาไปกับผู้ชายคงใหม่
อิ่มเลยสินะ โอ้ย
คุย เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะมาเคกแล้วเดี๋ยวก่อน
กว่าปู่จะขึ้นมาหนูคงไปเที่ยวแล้วแหละ
<laughs>
เออก็เนี่ยวันนี้จะขึ้นแล้วเดี๋ยวไปหาเม็ดแดงกับเงินแดงก่อน
มีขายไหม
ก็แม่ของหนูเอาของแม่ไปขายหมดแล้วว่าหนูจะจากไหนมา
อื้อหือเยี่ยงจริง
ระยำแท้ร้านกูนี่
ระยำตำบอลจริง
มันอยู่ในตังห้าล้านที่ให้ไปนั่นแหละของแม่ทั้งนั้น
เดี๋ยวครูมาไปก็ได้ครับไปก่อนก็ได้ทำธุระก่อน
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
ครับไม่ต้องเครียดนะคะมีอะไรโทรมาถ้ารู้สึกไม่สบายใจอะไรยังไงก็โทรมาครับทุกคน
ไม่ไม่เครียดแล้วครับ ได้ครับ
โทรหาหนูก็ได้
เอออกหักทั้งนั้นแหละตรงเนี้ย
จริงเทคมาได้เลยทั้งมอนอทั้งป่า
ใช่
ได้ครับขอับคุณค่ะ
ใช่คร บ ครับ
จะดีใจมากถ้าหนูเทคมา
ใช่
ได้
ใช่นะโทรหาหนูก็ได้น่าจะไม่เครียดดิ
เออเครียดอะเครียด
<laughs> เฮ้ย อยู่
นี่น่าจะปวดหัวอย่างอื่นมากกว่า
น่าจะปวดหัวกว่าเดิมอะครับตอนเนี้ย
เออก็ดีนะโทรหาโทรหาวุ่นอ่ะจะได้ไม่ต้องปวดหัวเรื่องนั้นมาหมดหัวไปวุ่นแทน
<laughs>
ใช่แค่เปลี่ยนเรื่องให้ปวดหัวเฉยอะ
อ๋อ
จะมีอะไรดำขึ้นเยอะเลยตอนอยู่กับวุ้ง
เออดีๆทั้งนั้น
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
<laughs> โอเคคร
ค่ะ
ค่ะแล้วหนูไปั
บครับ
ทำงานแกงต่อขอบคุณค่ะ
สู้ๆครับ
ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะไม่รู้ว่าเขาขับไปไหนกัน
ไปหาพ่อพ่อมาแน่เลย
เออดี
<laughs> โคตรพ่อมึงนะสิ
เออ